สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับ กับบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้วครับ เสียงเขียดจะนาฮ้องครับผม ฝนตกเพิ่งหยุดครับ กี้นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีนะครับ อีสานบ้านนาเนาะ อยู่นำท่งนำท่าแหละครับ วิถีชีวิตบ่าวไทบ้านก็เลย ส่วนเสียงเขียดเสียงหยังฮ้องแล้วครับ แต่ว่าน้ำรอคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวฝนฟ้าก็กำลังสิมา กำลังจับกลุ่มกันอยู่ครับ เมื่อคืนฝนตกแฮงอยู่นะครับ ตกพอได้น้ำได้อันนี้อยู่ นี่ครับ กำลังก่อตัวครับผม ครับ ครัวทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ มื้อนี้ กับเชฟไส้จัดให้อีกแล้วครับ มื้อนี้
สวัสดีครับ
อุ้ย น่ารักจังเลย เดี๋ยวมื้ออื่นรอติดตามครัวสายหลอนครับ เพราะว่าสิไปจ้างรถไถเพิ่นมาขุดมันครับผม กับเมนูแซ่บๆคือเก่าแหละครับ นี่ครับ ผมสิไปเฮ็ดเมนูเถียงนาบ่าวเล็กโคครับผม ผมเก็บผักขี้เหล็กอยู่ต้นเดียวเลยครับเนี่ย อยู่นี่บ่ได้มาเก็บเด้นี่ นี่ สามสี่ต้นนี่ ต้นเดียวอยู่เคียมเหมือนเถียงเทิงครับ นี่ งามคัก เดี๋ยวจะไปแกงสู่เพิ่นกินแซ่บๆ อันนี้บ่าวแอสายลุยครับผม เพิ่นไปหาหน่อโจด หน่อหยังเขาเอิ้นโจดล้อบ่
แม่น
นี่ครับ
นี่ไง
โอ้ย นี่ครับ มันเป็นแนวกินนะครับ ช่วงหน้าฝน
มันบ่พอแล้วคุณ
อันนี้มะข่อครับผม ส้มจนเข็ดแข้ว นี่ละ
อ้างต้นบ่มีด้อย
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่ครัวสายหลอน แกงผักขี้เหล็ก เดี๋ยวซื้อตีนงัว ตีนควายแหละครับ ตีนหยังก็ตีนหมู ไปเฮ็ดใส่ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับ ส่วนตอนนี้ก็เวลา 6 โมงแลงเลยครับเนี่ย
มันค่ำอยู่
นี่แหละค่ำอยู่เด้
ทุ่มหนึ่ง
นี่ครับ บ่อึดแนวอยู่แนวกินเด้อครับ ช่วงนี้ อันนี้บ่าวแอสายลุยคือเก่าแหละครับ แต่เพิ่นเข้าเมียบ้านอยู่ เพิ่นแม่เฮ็ด อันนั้นเอาให้อยู่แนวกินนี่ให้คุณแม่เพิ่น เดี๋ยวเพิ่นว่าเพิ่นสิออกมาอยู่ครับ นี่ครับ เขาเอิ้นฮวกอะไรเนี่ย มันเสพ ฮวกเก็บแอะ โอ้ คือหลายแต่ว่า นี่ครับ อย่าว่าสันเด็กซี่นะครับ เด้อ เป็นหากินเนาะ แนวอยู่แนวกินครับผม ก็บ่ได้ นี่ดอก นี่แหละครับ นี่ครับ หน้าฝนมีแนวกินหลากหลายเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมล้างก่อนครับ
เออมีชีวิต
ติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
ตั้งใจใส่ดินมันจะหนึ่งไว้
โอ้ยจะแนวแซ่บเลยครับ มีหอยคันผมตึง ครับ สวัสดีครับ มานะครับ มากิน หมกฮวก อู๋ฮวกนะครับ สูตรเชฟไส้เพิ่นเฮ็ด
ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
บ่ต้องฝากแล้ว เฮากินเอง สายลุยสิออกมาบ่เนาะ สายลุยเนาะ
กำ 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 กำบ่ไหม กำไหม
กำมีขี้นตอกบ่
เออ เออ
โอ้ เอามานั่งกับเมียเจ้า อันนี้แมงดาน้อยบ่นี่ หรืออิหยัง
แมงอัน ตัวแมงอัน มันก็เขาเอิ้นแมงกะสา แมงอัน หยังวะเนาะ แมง
สารล่ะ โอ้ นี่เด้ครับ ต้องกำ เอาขี้นออก แต่เดี๋ยวเนาะ ตัวน้อยๆ ผมก็เลยบ่อยากเฮ็ด ไอไม่รู้
สร้างซัวผู้ใดว่าอยู่กุดคุ้ม ทางมาโคกัน บ่มีใส่สร้างซัว โอ้ย ลำเลยว่าซั่น ผมลำเลย
เนี่ย ไปตัวมันใส่อีกขึ้นหลาย จังหอมๆ ครับผม ในถุงกับแม่นอีกเลยครับเนี่ย แม่นธรรมดาเด้อเนี่ย เขียดปลาแกะติ โอ้ ตัวนึงออกตัวเป็น ออกแต่ละตัวเป็นพันบ่เนี่ย คือหลายเนี่ย
โอ้ย ถุงลองมึงนับถ้วนบ่
บ่แล้ว ก็แม่นกบพายุนี่ หน้าฝนเมนูมันหลากหลายครับผม หน้าฝน ทั้งหน่อไม้ ทั้งเห็ด ทั้งหยัง โอ้ หลายอย่างครับ หน่อไม้ฮวก
เดี๋ยวนี้ก็ปล่อยให้คนไปโลด
เก็บใส่ต่อให้ก่อน
บ่ว่าเห็ดบ่ทันออกกันนะ มันบ่แดดนะ ฝนตกอยู่นี่
ใส่ขี้ก่อน
โอ้ มีเบ็ดนี่ คันมันบ่ตายดีได้การเลยนี่ นี่ซุ่มเป็นตัวนี่แหม ซุ่มมันนี่สิเป็นขาแล้วนี่
ขาแล้ว
เสียบ
เว้ย เดี๋ยวยายสิสั่งมาอยู่
บ่แม่นเสียบไว้มันลงสานี่แหม เสียบเบ็ดนี่
ถ้าไปใส่ เดี๋ยวใส่ปลากด แต่ใส่เนี่ยเขียดจะหน้าเนาะ โอ้ จะตัวห้อยเขียดโป่งปลากด นี่บ่แม่นฮวกกบครับ เขียดบักแอะ เขียดอิหยังนี่ล่ะ
ผู้เดียวฮ้องอยู่บนนี่
แอ๊ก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 นี่ครับ
มันเป็นขาเต้นไปแล้ว
ครับ คือเขาบีบขี้ออกแล้ว ลูกโดดบ่อึดครับผม มีตะไคร้พร้อมตำ อู๋ฮวก หมกฮวกนะครับ
เอาไปฝากป้า
ฝากเจ้าของนี่แหละกิน นี่นะครับ อันฮวกอันนี้แหละครับ อันที่มันฮ้องแยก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 อยู่ เพราะมันหลายเนาะ มันก็หลายเนาะ แต่มันฮ้องในไฮ่นาก็เลย ครับ บ่มีผงชูรส บ่มีหยัง มีปลาแดกก็แซ่บแล้วครับ เพราะมันเป็นฮวกธรรมชาติเนาะ เป็นฮวกเลี้ยง ครับ ตำพริกใส่น้ำพร้อม
นัวอยู่แล้ว
ข่า เอ้ย ตะไคร้กับพริก ครับ ลูกโดด
ลูกโดดใส่
บ่ โอ้ย
ในคู่หลายอีหลี อ้าว ตักใส่ถุงมัน ตัวของหวานไม่ถุงน้อย
ครับ ไฟกำลังลุกครับ กำลังติด หมกหม้อหมกอูนะครับ คุยจ้ำ บ่ต้องคุยเลย จ้ำเลย นี่นะครับ
โอ้ย มันก็หนีเบิดโลด ทั้งหม่องแอ้มนั่นติ ห้างหม่องกลทรงวงอยู่ โอ้ย มันเปิดได้เนาะ
ครับ ใส่ยอดพริกเหมือนกันครับผม เซฟเป็น อันมื้อผมเฮ็ดตอนนั้นมันเป็นฮวกตลาดครับ มันเป็นฮวกเขาไปสอนมา อันนี้สอนมา สายลุยครับผม มันไปสอนมา ก็เลยเอามา ว่าสิออกมาคือนานออกมาแต่ปุ๊
สายลุย
ลุยอีหลี
ทางเขาเยี่ยมมัน
ใส่ไปเลยซุมนี้นี่ ระวังเอา ครับ ลูกโดด โอ้ย กินอย่างเดียวครับ ข้าวบ่ฮ้อนปานใด ข้าวร้อนๆ ในการเลย ข้าวแลงเลยแหละ
เย็นเย็น ผู้ชายตอนวัน ทีนี้มันตอนกล้วยเขาคอกแล้ว ช่วงนี้
นี่ครับ ใส่ยอดพริก ใส่ใบพริก กับลูกโดดน้ำพร้อม สูตรคือกันนี่ตัวนี่สิ ครับ มันสิแตกต่างเลยคือฮวกตลาดกับฮวกธรรมชาติครับผม แต่บ่แม่นฮวกกบดอก
เนี่ย อู๋ฮวกใส่ยอดพริกนั่นได้การแล้ว เออ คืออย่างเดียวว่ะ
นี่
น้ำยังไง เอ้ย อีกหน่อย อีกหน่อยวะ ไอ้เห็นให้เนาะ
นี่แหละครับ
เห็นถึงหน้าให้
ครับ
นานบอกเบิ่งอย่างมึง
ผักคุณตูหอมด้วยครับเนี่ย
ต้องใส่ก่อน ก่อนที่ปรุง หอม ไปดมไว้เด้
มันสิกลายหอม
บ่หอมเลยแหละ โอ้ย กินแล้วนี่ว่ะ
โอ้ ครับ จีโจดครับผม กินกับอ่อมกับอู๋ฮวกนะครับ
ได้การอยู่เด้
เออ ได้การแต่ว่า เอาดูดิ ดูดิ ดุกดิก
ที่ห่วงที่หน้าฝนวะนี่ เอ้ย ตะแกนออกไปวะ กายามแล้วบ่ ลูกแอวบ่
คืออยู่ล่ะ อ๋อครับ
ได้เวลาแล้วครับ
ได้เวลากินข้าวแลงครับผม เมนูบ้านๆ โอ้ย มีแนวโสมด้วยครับ โสมเกาหลีทั้งโสมไทยพร้อม ผสมกัน กินแล้วคึกคักเลยนะครับ กินเพราะเป็นยาได้ครับ เด้อ จะกินให้เมา เพราะกินข้าวแซ่บนั่นล่ะ ขออยากจวดนิดนึงครับ
เขาทายเลย
บ่ขมจิ
จวดเผา
ที่ดองไว้ครับผม กินเพราะเป็นยาพ่อ เซฟยาวกันเลย
พี่ว่านายบอกมันคือ กินอันนี้ลงไป
โอ้สุดยอดเลยครับ เพิ่งซิมคำแรก นัวขนาดเลย งมแซ่บกว่ากับนี้ดีจ้วม กับฮวกตลาดครับ
มันได้ผู้เพิ่นสิเลี้ยง ครับซื้อเขียดเบิดเดี๋ยวนี้ ผู้แนวเขียด มันก็ได้บางใบไหมได้อยู่บ่ บางหน่วยไหม แม่ออกแจ้ง ดวงพวกนวัดก็นวัดเราไปเฮ็ด น้องสากับบ่อเลี้ยงให้เราอยู่
ก็เยอะกันก็เฮ็ดให้เนี่ย ไปบ่เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยเลี้ยง ปู นะครับ
ถุงอะไรมันเนี่ยแบบ2 เมตรเสา3 เมตร 50ก็3 เมตรทวน เพื่อกว่าขึ้น2 เมตร 50
อ๋อฉัน
เฮ็ดเป็นบ่อเป็นบ่อให้บ่อกว้างเอ้ยว่าเป็นล็อกไผล็อกของไผของมันล็อกไผล็อกมันเนาะ
เขาเลี้ยงกบในไหน้ำ ให้เป็นล็อกไผล็อกมันล่ะ ยาวจัก3 เมตร 4 เมตรกว้าง2 เมตรจังซี่
เนี่ย เดี๋ยวแอมอิดเลยพวกนั้นได้บางใบ เฮ็ดเป็น ความยาวเท่านั้นพอดีเนาะ เฮ็ด มีขี้โปมเขาว่าเป็นตัวอะไรอยู่นี่ ตอนเขากลางนั่นแหละ
เป็น
เขาซื้อช่วงนั้นเขาซื้อไปเพาะไว้ เขาก็อีสูงมากเลย
เดี๋ยวนี้
มันต้องถึงมันราคาเออเพียงเลยกี่บ่มตัว2 บาทเนาะ
เดี๋ยวนี้แล้วเสียกักเนี่ย
งั้น
คนละเดือน
ช่วงมันก่อออกข่อยเก็บมาอยู่ได้ขวดน้ำนึงเนี่ย มันออกมามันห่อน มันขวดเสียบเด้อ ท่าดีอยู่แต่ว่า
ผมนิดๆครับผม เจ็บใจพากิน กินแซ่บแต่ว่า
ว่าเสียดายของไทยเนาะเพราะยังเดียว
เออ ปลูกมาอยู่ นี่ลำอื่นยังก็ลืม ตัดเลย
เครื่องเขาอุ่นก็บอกอยู่ เครื่องเขาลงในโทรศัพท์เขาปลูกยายเขาขายอย่างเงี้ย เป็นธุรกิจเขาหดน้ำประจำ
คล้ายๆแค่ครับ บงหวาน ไม่ต้องอย่างเลยเผาไปกินแก้มก็ หวานครับผม บุกหวานเอาเลย
ไอ้ลุยมันมา
ยังบ่มาอยู่ดอกคือ แบ่งกันเมียกินเบิดแล้วครับแต่ละคน มันก็มาให้เก็บ นะครับเพิ่นให้ผมบักหลายส่ำนี่ ส่วนที่เหลือสิหลายส่ำใด ฮวกธรรมชาติแซ่บดีเลย แซ่บๆครับผม นี่ครับ ใส่ยอดพริกพร้อม เลี้ยง
ทำให้เพาะได้จริงๆ แมงดานี่ จะเป็นอาจารย์เลยเงิน เขาจ้างเขาจะได้สูตร
สามตัว50 บาทเนาะ นึกว่า
ให้ว่า มันมีคนเห็นกูซึ่งมันเพาะบ่ได้ผม เพาะยากนะ
โอ้แซ่บดีครับผม อูฮวกสูตรเชฟใจครับผม
มุกนี่ให้การครับ มันคำ มือไหม
โอ้ยมันก็เป็นก็ยังมืดแล้วครับ นี่นะครับอันที่มันห้องแอ๊ะแอ๊ะแอ๊ะเยี่ยมนี่แหละฮวกอันนี้แหละครับ
นี่
นั่นน่ะ
ไม่ให้น้ำ ตัวหน่วยนี่ว่าใครไหล
แซ่บแซ่บ ครับผมอิ่มแล้วครับหมกฮวก บ่ได้ไปฝากป้าครับผม อูฮวกล่ะใส่ยอดพริก
ป้าอยากไปหาสอนเอา
สอนเอาโลด <laughs> บ่ได้ไปฝากหรอก <laughs> ครับผมอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับแซ่บๆอีกแล้ว
ครับ
โอ้ยน่ารักจังเลยเสียจะไปใช้เกาะ แตกแตนบ่
แต่เปลี่ยนให้กัน
โอ้เดี๋ยวครับจะพบพ้อกันไหมครับอีกมื้ออื่น อยู่ดีมีแห้งครับกับเมนูครัวเถียงนาสายร้อนครับ เอาละเราเที่ยงๆบ่ายๆเพิ่นแล้วครับจังสิได้ไป เสียเพิ่นจะไปหาเห็ดคือเก่าล่ะเห็ดกำลังออกหลายครับช่วงนี้ก็เลย เพิ่นก็หาเห็ดมาขายล่ะเซฟเพิ่นก็เลยสุดยอด พอได้อยู่ได้ใช้นะครับ นะครับ หมกฮวกกันฮ้องแอ๊กๆๆอยู่หั่นล่ะ ครับผม อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ